สวัสดีครับ วันนี้ก็ อากาศดีๆครับฝนไม่ตกนะครับนกรู้สึกว่าจะขัน บ่อยมากก็เลยอยากจะออกไป ลองต่อดูครับ มีน้องๆมาชวนไปต่อวันนี้จะทำคลิปต่อให้ดูแล้วก็วิธี เพียบนะครับถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกเพียบ ถ้าเป็นภาษากลางเขาเรียกเพียไอ พางนะครับพางพะเนียด แล้วก็ถ้าภาษาโคราชก็ว่าแซม นะครับมันหลายภาษานะครับทางเหนือเขาว่าพางเหมือนกันแหละแต่ เสียบแซมนั่นแหละครับ วันนี้ก็ได้ พะเนียดอาจารย์ตันนะครับ ที่ทำมาให้ผมจะ พางแล้วก็จะ ไปลองเจิมดูนะครับว่า พะเนียดอาจารย์ตันนี่จะเก๋าขนาดไหนวันนี้ต้องไปลองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิธี พางให้ดูนะครับว่าพางแบบไหนสำหรับนกเก่านกใหม่พางไม่เหมือนกันนะครับนกเก่าเนี่ยจะ ไม่ต้องหนา สำหรับผมนี่เป็นนกเก่าครับเก๋าเกมมากเจ้าม่งหยี ม่งหยีสองนะครับ ไม่ต้องเบียดมากไม่ต้อง พางมากนะครับแค่ ในตัวพะเนียดเนี่ยคือสี่ชิ้นพอนะครับว่านกมันไม่กลัวแล้วครับนกมัน เก่งมากแล้ว สักพักก่อนนะครับเดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวนะไอ้ดูแซมดูพางไปก่อนครับนะครับเริ่มต้นที่นี่ครับ ครับเราก็พางไว้เราก็เสียบคัดตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้มันจะมีเชือกอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้เอาเชือกแล้วผมยังไม่ได้ทำอันนี้หนึ่งตัวเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็ ตรงนี้ครับ เขาให้มาก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้โมอะไรอีกเลยเอาไปดิบๆไปอย่างนี้เลยครับ นี่ครับแค่นี้ ทางนี้ก็คือจบแล้ว นะครับ แล้วทางนี้ครับนี่ครับ ตรงนี้ก็อย่างนี้ครับ เสียบลงไปนะครับ เสียบลงไปแล้วก็คัดกับไอ้ พะเนียดเรานี่แหละครับอ้าวนี่หนึ่งเสร็จไปแล้วครับ นี่ครับ อันที่สองนะครับ นี่ครับ นี่เหยี่ยวไม่มีปัญญาแล้วครับเนี่ยนกเรา กันไว้อย่างดีมาก นะครับ นี่ครับเสร็จไปแล้วครับสองด้านแต่ถ้ามีอันนึงมาแซมตรงนี้ก็น่าจะดีครับแต่ไม้ไม่พอ มาแซมตรงนี้น่าจะดีแต่ ไอ้ กิ่งไม้เราไม่พอนะครับ เอาตัวนี้ครับเอานี้ขึ้นก่อนนี่ครับ ขึ้นไปก่อนแล้วก็แซมตรงนี้แต่นี่ก็บางไปครับแต่ไม่เป็นไรหรอกไม่มีปัญหาเพราะว่ากันพอให้ นกไม่ หลุดจาก เพนียดลงไปนะครับกันไว้เฉยๆ นกนี่อย่าไปอีกครับคาดไว้ตัวนี้ครับ สำหรับเซียนมือใหม่นะครับ นี่ครับ แซมแบบนี้ถ้ามีอีกก็ใส่ได้นะครับแต่ กิ่งไม้น้อยครับไม่เป็นไร เพียงทำให้ดูว่ามัน ทำแบบไหนอันนี้ก็ขึ้นมาใหม่ครับ เนี่ยครับแล้วก็แซมตรงนี้ครับ แซมกันเพื่อนกบางทีมันจะไม่ได้กลัวนะครับ บางทีก็ กันนกจะหลุดออกจากเวลามันติดนะครับ นะครับ ทางให้ เข้ากับธรรมชาติได้ที่สุดยิ่งดีนะครับแต่เป็นนกใหม่ต้องทึบๆหน่อยนะครับเพราะว่า มันจะ กลัวอยู่นะครับ เอาแค่นี้ พักไปก่อนครับเดี๋ยว ผมจะเอานกเข้าเพนียดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง แป๊บนึงครับ
3
ครับ นำนกมาแล้วครับ เดี๋ยวจะ จัดใส่เพนียดนะครับว่า ใส่แบบไหน เพนียดนี้เป็นเพนียด ใส่ข้างล่างนะครับไม่ใช่ประตูข้างนะครับประตูล่างครับ ของอาจารย์ตันนะครับนี่ครับเปิด แบบนี้ครับ ครับ นี่ครับเปิดตรงนี้ครับ เปิด โอ้ทำไมเปิดยากจังเลยครับ ผมก็ไม่รู้กลไกแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ดูนกไปก่อน นำนกมาแล้วครับเจ้ามุ่งหยีครับ จะนำเข้ามาเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะไล่เข้าจะเข้าหรือเปล่าเพราะว่านกตัวนี้มันเชื่องมากนะครับเจ้าของเก่าเขา ผมซื้อมาเนี่ยมันเขาไล่หรือเปล่าหรือเขานั่นเลยครับนี่รูครับรูเพนียดเข้าด้านล่างนะครับไม่ใช่เข้าด้านข้างนะครับ จะเอานกเข้าเดี๋ยวจะเข้าง่ายหรือยังไงเดี๋ยวผมจะลองนั่นให้ดูครับเนี่ยจิกมือเลยครับเห็นไหม ครับ ไม่กลัวใครนะครับ เอาลูกอ่ะเร็ว นั่นเห็นไหม มัน อยากไปนะครับอยากเที่ยว เอาลูกอ่ะไปนะ เดี๋ยวพาไปต่ออ่ะไป เร็วนี่มีไม้เขี่ยพร้อมนะครับเขี่ยไปจะเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาโน่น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 ทาง นั่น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 นะเข้ารู อู้ไปแล้วครับเก่งมากอุ้ย เล็กเกินครับรูนั่นแหละไปแล้วครับ นะครับคืออย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเวลาเราไปไกลนะครับอาหารใส่ไปด้วยนะครับใส่นิดหน่อยนะครับ อาหารใส่พอประทังชีวิตไปแต่มันกินแล้วตอนเช้าเดี๋ยวตรงนั้นใส่น้ำครับ ตรงนั้นใส่น้ำนะครับมีหอยครับแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้จบไปแค่นี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ชมคลิป ดีๆของ จักรพงศ์ Channel นะครับ เยี่ยมนะครับ